นี้นะคะ ก็จะมี
หลายที่
ไร่พอดอ ชีตลมแคมป์แล้วก็สวนอาต้อง
นั้นเดี๋ยว เราเปิดโฟเลย ใส่โฟขึ้นเลยครับ
นิดนึง ก็จะเหมือนมีแบบเหวๆนิดนึง
ก็ที่มั่นใจ ก็คือดูจากรีวิวของที่พักอะ
ระวัง
รถเก๋งอะไรเขายังขึ้นมาได้ไงรถตู้อะยังขึ้นมาได้อะ เพราะฉะนั้นก็
สบาย
รถเราก็ไม่น่า
ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ก็น่าจะได้เหมือนกัน
รถยังสบายอยู่ไหม
บายชิล
นี่ไร่พอดอ
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วไร่พอดอ
ไหนอะ
ทางลง
อ๋อไปนู่นอีก ถึงแล้วนะครับอันนี้ไร่พอดอ อันนี้ไม่มีคนเลยบรรยากาศประมาณนี้
อะไรเอ่ยไม่เข้าพวก เอาออกไป
ช่วย เห็นจะธรรมดา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมดแรง อีสไลด์อะพี่สังเกตไหมว่าจุดที่สไลด์มันคือจุดนี้ใช่เหรอ ตรงนี้อย่างนี้ใช่เหรอ อันนี้ลง เออ เป็นไงล่ะคะ
อยากเจอฝนอะ เออ
สะบักสะบอมเลย
เฮ้ย ไม่มีจังหวะให้กาง tarp เลยอะ ถ้ามีจังหวะให้กาง tarp ซะหน่อย
เสร็จแล้ว
ก็จะดีไง
นั่งชิลได้แล้ว
เออ ดูความแรงของลม
ดูลมกระแทกสิ
ดูความแรงของลมครับ
อันนี้แรงอันนี้ลมเบานะ อันนี้แค่ลมเฉยๆลมแบบ ลมไม่เกลี้ยวกล่อมนะโอเคพอแค่นี้นะฝน คืนนี้ไม่ต้องมาละ นอนนะ จะเมา เขาไม่ให้นอน
แก้ว
ดีอยู่เลย